ทำไมผมถึงยังขายไม่ได้เพราะอะไรสินค้าผมยังขายไม่ออก ผมลงสินค้ามาเป็นร้อยชิ้นแล้วแต่ก็ยังขายไม่ได้เพราะอะไรคำถามเนี่ยมันเป็นคำถามที่ต้องใช้การวิเคราะห์ค่อนข้างที่จะสูง เพราะว่าแต่ละคนมีประสบการณ์มาไม่เท่ากันเนอะแต่ละคนมีฝีมือในการทำงานไม่เท่ากัน บางคนอาจจะเก่ง research บางคนอาจจะเก่งดีไซน์แต่บางคนอาจจะเริ่มใหม่หมดทีเนี้ย คำตอบที่ผมจะให้อ่ะมันจะต้องใช้เวลาในการวิเคราะห์ในส่วนของตรงเนี้ย ดังนั้นอ่ะผมจะบอกว่าจริงๆแล้วมันมีmain หลักๆเลยนะ ปัจจัยหลักๆ เลยที่สำคัญต่อการ make sale ก็คือการ research นะ การดีไซน์แล้วก็การใส่ keyword ผมคิดว่าถ้าคุณ master 3สิ่งนี้ได้นะ โอกาสที่คุณจะขายสินค้าของคุณได้ มันไม่ใช่เรื่องยากทีเนี้ยแต่ว่าวันนี้เราจะมาโฟกัสกันที่ 2 หัวข้อหลักๆ ก็คือการดีไซน์แล้วก็การใส่ keyword เพราะว่าวันนี้ผมได้เอาตัวอย่างเข้ามา แล้วเราจะมายกตัวอย่างให้ดูว่าทำไมดีไซน์บางดีไซน์ถึงขายได้ทำไมบางดีไซน์ถึงขายไม่ได้ ทั้งๆที่บาง niche นะดีไซน์อาจจะดีมาก แต่ว่าไม่มีเซลล์แต่ว่าใน niche เดียวกันดีไซน์อาจจะแย่กว่า แต่ว่ามีเซลล์ ทีนี้เราจะไปดูพร้อมๆกันว่ามันเป็นเพราะอะไร ก่อนอื่นที่เราจะไปดูนะ ผมคิดไว้ว่าในอนาคตผมอยากจะมาวิเคราะห์ช็อปของ audience นะ ออนไลน์ผ่าน YouTube เนี่ยแหละ คือถ้าคุณสนใจอยากให้ผมเข้าไปวิเคราะห์ช็อปของคุณ ว่าทำไม ยังถึงขายไม่ได้ หรือทำยังไงที่เพื่อที่จะให้คุณสเกลไปได้ มากกว่านี้นะ ส่งลิงก์ช็อปของคุณเข้ามาในอีเมลด้านล่างในวิดีโอ description นี้นะครับผม แล้วเดี๋ยวผมมีเวลาผมจะเข้าไปวิเคราะห์ แล้วเดี๋ยวทำวิดีโอมาโพสต์ลง YouTube ให้นะครับผมผมอยากจะทำแบบนี้น่าจะสักแบบครั้ง 2 ครั้งต่อเดือนนะครับผม ถ้าคุณสนใจก็สามารถ ส่งลิงก์ช็อปเข้ามา แล้วเดี๋ยวผมเข้าไปดูให้ โอเค ถ้าคุณพร้อมที่จะเข้าไปดูตัวอย่างที่ผมยกเข้ามาวันนี้แล้ว เดี๋ยวเราไปเจอกันเลยครับ โอเคครับผม niche แรกที่เราจะเข้ามาดูกันก็จะเป็น niche Fishing Father Day นะครับผมอันนี้คือตัวอย่างที่ผมยกเข้ามาให้ดู อันนี้อันแรกด้านซ้ายมือเห็นไหมครับผม เรียดีไซน์เนี่ย Real Cool Pop Pop กับ Real Cool Pops นะครับผม เดี๋ยวมาดูความแตกต่างกันนะ อันดับแรกเลยเรามาดูกันก่อนว่าอันด้านซ้ายมือ Public เมื่อไหร่ อันนี้ Public ปี 2021 เดือนมกราเนี่ยเพิ่งผ่านมาประมาณ 3 เดือนนะ ส่วนด้านขวามือ Public ปีที่แล้ว ปี 2020 เดือนกุมภา ทีเนี้ย จริงๆจะบอกว่า ความสวยนะ ด้านซ้ายมือกับขวามือถ้ามองแบบมองกว้างๆนะผมในความคิดผมว่าด้านขวามือสวยกว่า แต่ว่าไม่ใช่หมายความว่าสวยกว่าจะขายได้ถูกไหมอันนี้เป้าหมายของเราคือจะทำยังไงก็ได้ให้เราสินค้าเราขายได้ คือไม่จำเป็นจะต้องสวยที่สุดหรอก แต่ถ้าทำยังไงก็ได้ให้ขายได้ อันดับแรกที่ผมจะเข้ามาดูคือ เราเข้า niche ตกปลาใช่ไหมทีเนี้ยเราเข้า niche ตกปลาเกี่ยวกับวันพ่ออย่างเงี้ย คือการที่เราจะใช้กราฟิกอ่ะมันควรจะมีอย่างซ้ายมือเห็นไหมมันมีคนเป็นคนตกปลาเป็นผู้ชายตกปลาส่วนด้านขวามือมันก็ไม่มีอะไรเลยนึกออกไหมมีแค่ปลาอย่างเดียว อันนี้ก็คืออันนี้ผมจะให้1คะแนนของด้านซ้ายมือละ อันดับ2อันดับ2ก็คือการใช้สีเห็นไหมอันนี้คือทั้ง2อันเนี่ยคือเขาวางแผนที่จะเจาะไปทางในส่วนของ Vintage Style หรือว่า Retro Style นั่นเอง ส่วนด้านมองด้านซ้ายมือก่อนเห็นนะการใช้ Vintage Style สีของเขาอันเนี้ยถูกต้องเลย ส่วนด้านขวามือพยายามจะเป็น Vintage แต่มันก็ไม่ Vintage มันกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้นึกออกไหม คือมันไม่ Vintage อะสีเนี้ยมันไม่ค่อย Vintage มันเลยทำให้ไม่มีเซลล์ ด้านซ้ายมือเพิ่งลงมา 3 เดือนแต่ขายได้แล้วเห็น rank ไหม sales rank เนี่ย1ล้านประมาณ1ล้านด้านขวามือ sales rank ยังไม่ขึ้นแสดงว่ายังขายไม่ได้ข้อแรกเลยผมก็จะบอกไปแล้วก็คือว่าการใช้กราฟิกคือใช้รูปคนเข้ามาช่วยอันนี้ก็เป็น1คะแนนการใช้สีถูกต้องอันนี้คือ2คะแนนด้านขวามือคือไม่ได้คะแนนนะตอนนี้ ทีเนี้ยเรามาดู keyword fishing reel fishing reel fishing reel cool pop pop Father Day gift โอเค for fisherman t-shirt ผมคิดว่า title นั้นเนี่ยดีค่อนข้างจะดีมากเลยcover ในส่วนของ fishing keyword แล้วก็ real cool pop pop ที่เป็นส่วนของเสื้อตัวนี้นะ keyword แล้วก็ Father Day keyword แล้วก็ fisherman keyword อันนี้คือเจาะ 1 2 3 4 4 keyword ใหญ่ ส่วนด้านขวามือ real cool pop อันนี้1 keyword keyword ที่ใช้บนเสื้อนะ fishing 2 Father Day 3 อันนี้มีแค่3 keyword อันนี้ด้านเห็นด้านซ้ายมือไหมเขาใช้คำว่า fisherman เข้าไปด้วยอันนี้คือเป็นโบนัสที่ผมจะให้ด้านเสื้อด้านซ้ายมืออีก1คะแนน ตอนนี้เสื้อด้านซ้ายมือมี3คะแนนแล้วนะทีเนี้ย เราเห็นแล้วว่าการใช้ keyword ด้านซ้ายมือก็ดีกว่านึกออกไหมดีไซน์ก็ไม่ได้ดีกว่านะแต่ว่าการใช้สีดีกว่าการใช้element ของกราฟิกเข้ามาช่วยดีกว่า ทีนี้เรามาดูในส่วนของbullet point bullet point อันนี้คือ bullet point เนี่ยที่ผมระบายดำนี่คือ bullet point โอเคเห็นไหมอันนี้พยายามจะเจาะ keyword vintage retro style real cool pop pop fishing fisherman Father Day fishing pop pop โอเคแต่เนี้ยผมจะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะ retro style real fishing มันเป็นเหมือนกับ keyword stuffing จริงๆแล้วมันสามารถเขียนให้ดูน่าฟังกว่านี้ได้แต่ก็ถือว่าไม่แย่นะ ส่วนด้านขวามือ Real Cool Pop T-shirt อันนี้คือ bullet point เขาใส่แค่เนี้ย เห็นความแตกต่างไหมระหว่างซ้ายมือกับขวามือ คืออันเนี้ย bullet point ที่เขาใส่ตรงเนี้ยมันใส่มาแล้วบน title มันไม่จำเป็นจะต้องใส่อีกครั้งอ่ะ เพราะว่ามันช่วย rank ไปเรียบร้อยแล้วนึกออกไหม เออ อันเนี้ยคือผมให้ด้านซ้ายมืออีก1คะแนน ส่วนแบรนด์Pop Pop Father Day Gift T โอเค อันนี้ถือว่าโอเค พยายามจะ rank 3 keyword นี้ Real Cool Pop Shirt Fishing Father Day อันเนี้ยเห็นไหมพยายามจะใช้ keyword ซ้ำอีกแล้ว ซ้ำกับ title ซ้ำกับแบรนด์ ซ้ำกับ bullet point คือมันเหมือนกับเปล่าประโยชน์ อันนี้คือเหตุผลเลยนะ ที่ทำให้ดีไซน์ด้านขวามือ ดีไซน์สวยแต่ขายไม่ได้ ส่วนด้านซ้ายมือดีไซน์โอเค แต่ว่าขายได้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูสินค้าชิ้นต่อไปกันเลย ในนี้ niche นี้เป็น niche Long Beach นะครับผมแคลิฟอร์เนีย โอเค เริ่มจากด้านซ้ายมือก่อนนะเดี๋ยวเราจะเริ่มจาก title ก่อน California Retro Designs ในความคิดผมนะ ถ้าเป็นแบรนด์ที่แบบว่ายังขายไม่ได้มาก่อนนะ ผมแนะนำว่าควรจะใส่ให้มากกว่านี้ อันนี้ใส่น้อยไป นอกจากว่าเป็นแบรนด์ที่มีคนรู้จักแล้ว อันเนี้ยเราไม่จำเป็นต้องใช้ยาวแล้ว ส่วนด้านซ้ายมือ ก็เหมือนกัน ในส่วนของแบรนด์นี้ผมจะไม่ให้ใคร เพราะว่าจริง ๆ แล้วผมจะให้อันด้านซ้ายมือแล้วกัน เพราะว่ามันมีคำว่าแคลิฟอร์เนียแล้วก็มีคำว่า retro ในส่วนของ keyword นะ ด้านซ้ายด้านขวามือมันมีแค่แคลิฟอร์เนียอย่างเดียว แต่อันนี้อาจจะเป็นแบรนด์ที่มีคนรู้จักอยู่แล้ว โอเค title ต่อมา title เรามาดูกันLong Beach Retro California CA Souvenir T-shirt โอเค Long Beach 1 keyword นะ Retro California อีก1 keyword CA Souvenir อีกเป็น3 keyword Long Beach California Retro T-shirt อันเนี้ยผมคิดว่าสั้นไป ผมจะให้ด้านซ้ายมือ keyword อีกหนึ่งจริงๆไม่เอาเดี๋ยวอันนี้ผมไม่ให้ใครเลย ผมคิดว่าจริง ๆ มันน่าจะทำได้ดีกว่านี้ ทั้งสองอันเนี้ยผมไม่ให้ ด้านซ้ายมือตอนนี้นำไป1คะแนน โอเค ต่อมาด้านทีนี้ต่อมาคือดีไซน์ ทีนี้มาดูดีไซน์กัน อันเนี้ยพยายามจะเจาะ niche retro Long Beach ของแคลิฟอร์เนีย แต่สีผมคิดว่าสีมันไม่ retro จริง ๆ แล้วสีฟ้ามันอ่อนไป มันทำให้ดูแบบ หรืออาจถ้ามันปรับเรียงรูปแบบใหม่หน่อยหนึ่งอาจจะดูดีกว่านี้แต่ว่าถ้ามองมาแบบกว้างๆนะ มันดูไม่ retro เท่าไหร่ ส่วนขวามือผมชอบดีไซน์นี้ ผมคิดว่า simple แล้วมันดูแบบตรงอ่ะนึกออกไหมมัน retro แล้วก็ดีไซน์มัน simple แล้วมันดูดี ผมจะให้ดีไซน์1คะแนนสำหรับเสื้อตัวขวามือ ตอนนี้ทั้ง2ดีไซน์มี1คะแนนเท่ากัน ต่อมาเรามาดู bullet point โอเค bullet point มีแค่บรรทัดเดียว มีแค่ bullet เดียว Long Beach California CA Top Gift หนึ่ง keyword อันนี้ก็โอเคอยู่นะ Show your love for Long Beach and California Retro Vintage Distressed Look 70 อันนี้ผมคิดว่า long tail keyword หรือ bullet point อันนี้ดีนะสำหรับเสื้อตัวซ้ายมือ ใส่ดูขวามือ ขวามือไม่มี bullet point ทีเนี้ยจริง ๆ แล้วผมจะให้คะแนน 1 คะแนนสำหรับเสื้อตัวนี้ อันเนี้ยขวามือผมจะไม่ให้คะแนน ทีเนี้ยด้านซ้ายมือจะได้ 2 คะแนน ขวามือ 1 คะแนน แต่ว่าเรามาดูว่าไหนขายได้ ไม่ใช่หมายความว่าได้คะแนนเยอะแล้วจะมีโอกาสขายได้สูง แต่ว่าโอกาสที่จะขายได้มันก็มีมากกว่าถูกไหมแต่ทีเนี้ยเรามาดูกันว่าทำไมเสื้อตัวเนี้ยขายไม่ได้เห็นไหม rank อันเนี้ยศูนย์ไม่มี rank แสดงว่ายังขายไม่ได้ ลงมาตั้งแต่ปี 2019 แล้วด้านซ้ายมือนะ มาดูเสื้อด้านขวามือ อันนี้ก็ลงมา 2019 เหมือนกัน แต่ขายได้ rank 3 3.8 ล้าน จริง ๆ เสื้อทั้ง 2 ตัวเนี้ยควรจะปรับปรุงทั้ง keyword แล้วทั้ง 2 ตัวเนี้ยควรจะปรับปรุงในส่วนของ keyword ส่วนดีไซน์ด้านซ้ายมือควรจะปรับปรุง เพราะว่ามันดูมันรกมาก ดูไม่วินเทจด้วย ส่วนขวามือผมคิดว่าดีไซน์ดีมากแล้ว แค่ปรับปรุง keyword ก็จะขายได้มากกว่านี้อีก ทีเนี้ยคือก็จะเห็นแล้วว่าคือการความสำคัญระหว่างดีไซน์กับ keyword มันต้องมาควบคู่กัน keyword ดีอย่างเดียว แต่ดีไซน์ไม่ดีแบบไม่ make sense มันก็ขายไม่ได้นึกออกไหมแต่ถ้าดีไซน์ดีอย่างเงี้ย แต่ว่า keyword ไม่ดีมันก็ขายอาจจะขายได้ แต่ขายได้ไม่เยอะ ผมว่าเสื้อตัวเนี้ยอกที่เขาขายได้ เพราะว่าอาจจะเป็นคนที่เข้ามาใน niche เนี้ยก่อนหน้าคนอื่นเขานึกออกไหมเลยไม่จำเป็นจะต้องใช้ keyword ที่ยาว หรือว่า long tail keyword คือคน search เข้ามาปุ๊บก็จะเจอเลย แต่ถ้าเข้าไปใน niche ในสมัยเนี้ยนะ ยิ่งตอนเนี้ยแบบคนทำเยอะมากขึ้น การใช้ keyword มันก็จะต้องลึกมากขึ้น มันจะมาใช้แบบไม่มี long tail มันก็ยากนึกออกไหมเนี่ยแหละ อันนี้ก็คือข้อสรุปของเสื้อ 2 ตัวนี้ดีไซน์ผมให้เสื้อด้านขวามือ ส่วน keyword จริง ๆ มันแย่ทั้งคู่ แต่ว่าด้านซ้ายมือ keyword ดีกว่า แต่สาเหตุที่ขายไม่ได้ เพราะว่าคน search เข้ามาอาจจะเจอแล้ว แต่ว่าดีไซน์ไม่ make sense ก็เลยไม่ซื้อไปซื้ออย่างอื่นแทน โอเคนะครับผมหวังว่าวิดีโอนี้จะช่วยให้คุณเอาไปวิเคราะห์แล้วก็พิจารณา shop ของคุณเอง หรือดีไซน์ของคุณที่คุณลงไปขายบน Marketplace ถ้าคุณขายไม่ได้ลองเช็คดูว่า research ของเราดีหรือยัง เข้า niche ที่มันมี demand หรือเปล่า คือถ้า research ดีแล้วดูว่าดีไซน์ของเราอะดีไซน์ถูกต้องหรือเปล่า ดีไซน์มัน make sense ไหม การใช้สีมันผิดหรือเปล่า ไม่จำเป็นที่จะต้องสวยที่สุดอย่างที่ผมบอกนะ แต่ว่าให้มัน make sense ก็พอ แล้วก็การใช้ keyword ใน title ใน ใน description หรือใน bullet point แล้วก็ใน branding มันดีหรือยัง นี่ก็คือเป็นการวิเคราะห์บน merch by Amazon นะครับผม สำหรับครั้งหน้าถ้าคุณอยากให้ผมเข้ามาวิเคราะห์ร้านของคุณ สามารถส่ง redbubble หรือ etsy ก็ได้ครับผมส่งเข้ามาในอีเมลด้านล่างเลยนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันในวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ